ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า สุปปวาสาสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องการให้โภชนะจะทำให้ มีอายุวรรณะสุขะพละ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค ตรัสว่า สุปปวาสา อริยสาวกาผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าให้ฐานะสี่ประการ แก่ปฏิคาหกคือ 1. อายุ 2. วรรณะ 3. สุขะ 4. พละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมได้ส่วนแห่ง การได้อายุอันเป็นทิพย์ หรืออันเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วย่อมมีส่วนได้วรรณะอันเป็นทิพย์ หรืออันเป็นส่วนของมนุษย์ ครั้นให้สุขะแล้วย่อมได้ส่วนสุขะอันเป็นทิพย์ หรือ อันเป็นของมนุษย์ ครั้นให้พละแล้วย่อมได้ส่วนได้พละอันเป็นทิพย์ หรืออันเป็นส่วน ของมนุษย์ ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ 21 ข้อที่ 57 หน้าที่ 95 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสูตรนี้ ได้พูดถึงการให้โภชนะ หรือที่เราได้ยินกันทั่วไปก็คือทำบุญใส่บาตร หรือว่าถวายทานอย่างนั้นเป็นต้น ในการให้อย่างนั้นท่านบอกว่าเป็นการให้อายุ ให้วรรณะให้สุขะให้พละ ให้อายุก็คือให้อายุของ พระสงฆ์ ได้มีอายุยืนยาวไป มีวรรณะก็คือวรรณะผ่องใสผิวพรรณเมื่อ ได้อาหารแล้ววรรณะก็ผ่องใส สุขะก็คือความ สบายกายสบายใจ พละก็คือพละกำลัง ที่จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรม สืบต่อไป นอกจากนั้นคนได้เนี่ยก็ยังได้ สิ่งเหล่านี้อันเป็นทิพย์ ก็คือ เมื่อให้ วัตถุสิ่งของแล้วตัวเองก็จะได้อายุ ก็จะทำให้ตนเองนั้นมีอายุยืนยาว มีวรรณะก็คือมีวรรณะผ่องใสผิวพรรณดี มีสุขะก็คือมีความสุข ตามอัตภาพตาม วิบากบุญที่ตนเองได้ทำพละก็คือกำลัง ที่จะต่อสู้ใช้ชีวิต สืบๆต่อไป ตั้งแต่ปัจจุบันอนาคตหรือว่าภพชาติต่อไป นี่เป็นการให้วัตถุทานหรือว่าการทำบุญนั่นเอง ให้อย่างไรก็ได้อย่างนั้นนั่นแหละ เจริญพร